สวัสดีครับเล็กครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว ซัมมิท ฮอนด้า ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้เล็กมีแคมเปญดีๆนะครับมามอบให้กับลูกค้านะครับเป็น Honda Civic 1.8e นะครับรถปี 2018 นะครับสภาพโดยรวมสวยมากครับเลขไมล์น้อยนะครับลูกค้าครับราคาพิเศษเลยนะครับตอนนี้เราปรับราคาเหลือแค่ 639,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถไม่เกิน 20,000 บาทนะครับลูกค้าครับ สภาพโดยรวมนะครับคันนี้นะครับเล็กบอกเลยสวยมากครับลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่นะครับเล็กแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเล็กพาชมรถรอบๆคันนะครับว่าตัว Honda Civic คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเชิญชมเลยครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถ Honda ใช้งานนะครับเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็น Honda Civic 1.8e นะครับปี 2018 นะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้นะครับซื้อง่ายนะครับ ขายง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับสีนี้นะครับลูกค้าครับ ดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เราจัดแคมเปญอยู่นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะครับลูกค้านะครับเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับลูกค้าครับ ลูกค้าสามารถเลือกนะครับผ่อนยาวสุดได้84งวดนะครับลูกค้าครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับแนะนำโทรเข้ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายเราก่อนได้นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ